5 ยกนะครับมวยคู่นี้ ชก2พัก2มวยคู่ไหนพร้อมมาบอกผมด้วยนะครับ คู่ต่อไปเป็นมวย ป๊อกบ้านนาคำนะครับ มาเบิกบัวเบิกกระจับได้เลย อาจารย์บัวทองมาบอกผมด้วยครับมวย คู่ไหนพร้อมนะครับ ต่อยกันหายกเด้อบักหลา อย่าเพิ่งเฝ้าอย่าเพิ่งเฝ้า หายกเด้อหายก เรื่อยๆเด้อ